สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ มาพบกับช่องพระบ้านขายถูกกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะทางช่องนะคะ มีพระแท้บ้านๆดูง่าย มาฝากพี่ๆกันอีกแล้วนะคะ ช่องของเรานะคะ เน้นพระแท้ดูง่ายและราคาถูกนะคะ ก่อนอื่นนะคะ ก่อนที่เราจะมารับชมคลิปกันนะคะ ก็อยากจะขอขอบคุณนะคะ ทุกท่านเลยนะคะ และพี่ๆทุกคนนะคะ ที่อุดหนุนและเช่าพระหนูไปทุกคลิปเลยนะคะ เดี๋ยวหนูนะคะจะนำพระดีๆนะคะ มานำเสนอพี่ๆอีกนะคะ ช่องของเรานะคะ ไม่มีเก็บเงินปลายทางนะคะ พระนะคะขายวันต่อวันนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เดี๋ยวเราไปรับชมคลิปกันเลยค่ะ องค์แรกนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นเหรียญหลวงพ่อมุ้ยวัดดอนไร่ครบเจ็ดรอบ แปดสิบสี่ ปีนะคะพี่เนื้อทองแดง สวยมากน่าสะสมนะคะ องค์นี้นะคะพี่ขอที่ สี่ร้อย นะคะ เดี๋ยวให้ดูกันใกล้ๆนะคะ นี่นะคะพี่ เดิมๆเลยนะคะพี่เป็นพระบ้านนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็น เหรียญกวางนะคะพี่หลวงพ่อจรัญวัดอัมพวัน จังหวัดสิงห์บุรีนะคะพี่ปีสองห้าสามเจ็ด ตอกโค้ดด้านหลังมุมซ้ายนะคะ สวยมากน่าสะสมนะคะพี่ องค์นี้นะคะขอที่สี่ร้อย เดี๋ยวให้ดูกันใกล้ๆนะคะ นี่นะคะพี่ สวยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็น เหรียญไตรภาคีวัดปกสุธรรมารามนะคะพี่ จังหวัดสมุทรสงครามปีสองห้าหนึ่งเก้า เนื้อทองแดงนะคะพี่สภาพสวย น่าสะสมนะคะพี่ซื้อหนึ่งเหรียญได้หลวงปู่ทวด สมเด็จโต ครูบาศรีวิชัยไปบูชาพร้อมกันในเหรียญเดียวนะคะพี่ปลุกเสกพิธีดีนะคะพี่น่าสะสม อันนี้นะคะพี่ขอที่สามร้อยห้าสิบนะคะ เดี๋ยวให้ดูเหรียญกันใกล้ๆนะคะ นี่นะคะพี่ เก่าๆเลยนะคะเดิมๆเลย เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นเหรียญพระศรีอาน เนื้อทองแดงกระไหลทองนะคะพี่สภาพสวยหายากน่าสะสมนะคะ องค์นี้นะคะพี่ขอที่ห้าร้อยนะคะ
วัดไลลพบุรีปีสองพันห้าร้อย
เดี๋ยวให้ดูกันใกล้ๆนะคะ นี่นะคะพี่ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นเหรียญหลวงปู่สุข หลังหลวงพ่อสำราญ วัดปากคลองมะขามเฒ่าจังหวัดชัยนาท ปีสองห้าหนึ่งแปดนะคะพี่ ปลุกเสกพิธีดีนะคะ เหรียญสภาพสวยเลยนะคะพี่น่าสะสม องค์นี้นะคะพี่ขอที่ สามร้อยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นพระสมเด็จปกโพซุ้มเถาวัลย์นะคะพี่เนื้อเก่ามาก ไม่ทราบที่นะคะพี่เนื้อเหมือนหลวงปู่นาคมากนะคะพี่หลวงปู่นาควัดระฆังนะคะ ปีสองสี่เก้าห้านะคะใครชอบสมเด็จเนื้อดีๆนะคะไม่ควรพลาด องค์นี้นะคะพี่น้องให้ที่สามร้อยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่ องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นพระพรหมสี่หน้า หลวงพ่ออีวัดสัตหีบ จังหวัดชลบุรีนะคะพี่ปีสองสี่แปดสี่ พระเนื้อเก่ามากนะคะพี่ถึงยุค สภาพใช้มาบ้างนะคะ องค์นี้นะคะพี่ขอที่ ห้าร้อยห้าสิบนะคะ เดี๋ยวให้ดูกันใกล้ๆนะคะ นี่นะคะพี่ เก่าๆแบบนี้เลยนะคะ เป็นพระว่านนะคะพี่ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ อันต่อไปนะคะพี่อันนี้นะคะ อันนี้นะคะพี่เป็น หวายอาคมหลวงพ่อแป้น วัดบ้านไร่จังหวัดสิงห์บุรี เลี่ยมเงินสามเปาะนะคะพี่ปีสองสี่แปดห้าเก่าถึงยุคนะคะพี่สภาพใช้มาบ้างนะคะ กันของกันเขี้ยวงานะคะพี่ น่าสะสมนะคะพี่ กันของกันเขี้ยวงาได้ดีมากนะคะพี่บอกเลย อันนี้นะคะพี่ขอที่เก้าร้อยนะคะ เดี๋ยวให้ดูกันใกล้ๆนะคะ นี่นะคะพี่ ถ้าใครชอบจัดเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ ต่อไปนะคะพี่อันนี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นพระเนื้อดินยี่สิบห้าศตวรรษสีแดงเข้มนะคะพี่นิยมพระสภาพสวยมากหน้าตาติดชัดเจนนะคะพี่น่าสะสม พิธีดีนะคะพี่พิธีใหญ่ คุ้มครองรอบด้านนะคะแต่ราคาเบามาก องค์นี้นะคะพี่ขอที่ สี่ร้อยห้าสิบนะคะ เดี๋ยวให้ดูกันใกล้ๆนะคะ นี่นะคะพี่ สวยมาก เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็น พระเนื้อดินพิมพ์ขี่เต่าหลวงพ่อโบยนะคะพี่วัดมะนาว อุดผงล่างบนนะคะพี่ เก่าถึงยุคแท้ดูง่ายเลยนะคะพี่น่าสะสม สภาพใช้มาบ้างนะคะ องค์นี้นะคะพี่ขอที่ สองพันสอง นะคะ เดี๋ยวให้ดูกันใกล้ๆนะคะ นี่นะคะพี่เก่าๆเดิมๆเลยนะคะเป็นพระบ้านนะคะ พระแท้ดูง่ายเลยนะคะพี่ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นรูปหล่อพระพุทธลงรักดำ เนื้อทองผสมนะคะพี่เก่ามากไม่ทราบที่ เข้มขลังมากนะคะพี่ พบเจอน้อยนะคะพี่ใครชอบนะคะพระเก่าแบบนี้นะคะ ต้ององค์นี้เลยนะคะพี่ องค์นี้นะคะพี่ขอที่แปดร้อยห้าสิบ เดี๋ยวให้ดูกันใกล้ๆนะคะ นี่นะคะพี่ เก่ามากนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ อันนี้นะคะพี่เป็น นางกวักหล่อโบราณเนื้อทองผสมนะคะพี่ เก่าไม่ทราบที่นะคะ องค์นี้นะคะพี่ขอที่สี่ร้อยห้าสิบ แปลกมากๆนะคะพี่ไม่เคยเจอนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นพระปิดตา ยันยุ่งนะคะพี่ เป็นหลวงพ่อนาถ วัดศรีโลหะนะคะพี่ จังหวัดกาญจนบุรีปีสองห้าสองศูนย์เป็นเนื้อชินตะกั่วนะคะพี่ อุดผงชันโลงที่หน้าอกนะคะ สภาพสวยน่าสะสมนะคะพี่ องค์นี้นะคะพี่ขอที่สามร้อยนะคะ เดี๋ยวให้ดูกันใกล้ๆนะคะ นี่นะคะพี่ สวยนะคะ ราคาไม่แพงเลย เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะนำเสนอมากๆองค์นี้นะคะพี่เป็นเหรียญหลวงพ่อทา วัดพระเนียงแตกนะคะพี่ ปีสองห้าหนึ่งศูนย์ออกวัดบางหลวง พระแท้ดูง่ายนะคะพี่เนื้อทองผสมผิวเดิมๆนะคะพี่หายาก สภาพสวยมากนะคะพี่เนื้อแบบนี้เก็บไว้ดูเป็นพระองค์ครูได้เลย องค์นี้นะคะพี่ขอที่ พันห้าร้อยห้าสิบนะคะพี่ เดี๋ยวให้ดูกันใกล้ๆนะคะ นี่นะคะพี่ ถ้าใครชอบจัดเลยนะคะ นานๆมาทีนะคะพี่ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นพระนาคปก เนื้อเขาแกะนะคะพี่ ไม่ทราบที่นะคะพี่ ศิลปะสวยงามมีรอยจานอักขระใต้ฐานหนึ่งตัว น่าสะสมนะคะพี่อันนี้ขอที่สามร้อยห้าสิบเดี๋ยวให้ดูกันใกล้ๆนะคะ นี่นะคะพี่ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นกุมารทองกระไหลทองนะคะพี่หลวงพ่อกวย วัดโคสิตารามนะคะพี่จังหวัดชัยนาท เลี่ยมพลาสติกดีเลยนะคะพี่พร้อมใช้ สภาพเดิมๆนะคะพี่น่าสะสม อันนี้นะคะพี่ขอที่สามร้อยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็น เหรียญใบโพปีสองห้าสองแปด หลวงพ่อลีนะคะพี่วัดอโศการาม เป็นเหรียญสวยนะคะพี่เหรียญสวยเลยนะเลี่ยมพลาสติกพร้อมใช้เลยนะคะพี่องค์นี้นะคะพี่ขอที่สี่ร้อยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ ต่อไปนะคะพี่ อันนี้นะคะ อันนี้นะคะพี่เป็น เต่าหล่อ เนื้อชินตะกั่วนะคะพี่ เก่าไม่ทราบที่เลยนะคะสภาพใช้มาบ้างนะคะพี่องค์นี้ขอที่สามร้อยห้าสิบนะคะ สภาพยังค่อนข้างดีนะคะพี่ เก่าๆเดิมๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็น คดหินเก่านะคะพี่ ถักลวดแบบโบราณเก่าแน่นอนนะคะพี่สภาพใช้มาเยอะใครชอบเครื่องรางสายเหนียวอยู่ยงคงกระพันไม่ควรพลาดนะคะพี่คดหินอันนี้นะคะพี่น่าสะสม อันนี้นะคะพี่ขอที่ หนึ่งพันนะคะถ้าใครชอบจัดเลยนะคะพี่แปลกมาก เพิ่งได้มานะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่ได้มาอันเดียวนะคะพี่อันนี้ อันนี้นะคะพี่เป็นพระแก้วเก่าทางภาคเหนือ ขนาดบูชาหน้าตักสองนิ้ว เก่าถึงยุคนะคะพี่น่าสะสม ใครเร็วใครได้นะคะพี่เพิ่งได้มาองค์แรก อันนี้นะคะพี่ ขอที่ พันเจ็ดนะคะพี่เพิ่งได้มาองค์แรกเลย พระแก้วนะคะ ถ้าใครชอบพระแก้วนะคะพี่ต้องจัดแล้วนะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ ต่อไปนะคะพี่อันนี้นะคะ อันนี้นะคะพี่เป็น มีดหมอโบราณนะคะพี่ ใบเหล็กเก่ามาก ไม่ทราบที่นะคะพี่น่าสะสม สายเครื่องรางไม่ควรพลาดนะคะพี่อันนี้ เก่าเดิมๆเลยนะคะ อันนี้นะคะพี่ขอที่เจ็ดร้อยห้าสิบนะคะพี่เก่านะคะเดิมๆเลย นี่นะคะ อันนี้ปอกนะคะพี่ ถ้าพี่ๆคนไหนนะคะ สนใจพระชุดนี้นะคะ สามารถติดต่อได้ที่เบอร์โทรนะคะ ศูนย์ แปด สาม สอง เก้า เจ็ด หนึ่ง สอง ศูนย์ หนึ่ง ได้เลยนะคะ หรือแอดไลน์ได้ที่ ศูนย์ แปด สาม สอง เก้า เจ็ด หนึ่ง สอง ศูนย์ หนึ่ง ได้เลยนะคะ ถ้าพี่ๆคนไหนนะคะ ต้องการพระแบบไหน หรือพระชนิดไหนนะคะ สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้ที่ด้านล่างเลยนะคะ เดี๋ยวหนูจัดให้นะคะพี่ หนูนะคะจะพยายามนะคะ หาพระที่ทุกคนต้องการมานะคะ คลิปนี้นะคะก็จบเพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องนะคะ ขอบคุณมากค่ะ